สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันที่มันเหลืออยู่1แพ็คสำหรับวันนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปที่หน้าแพ็ครายวันกันเลยดีกว่า ก็เป็นแพ็คเจ้าคาโปชูคัตนะครับส่วน อันนี้ Clash of Titan ของเดือนนี้นะครับเป็นเจ้ากอกโกซอรัสนะครับ นี่ โอเค พี่ก็เคยได้แล้วนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันปลดล็อกแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเข้ามาตีต่อโอเคเดี๋ยวเราไปแพ็คเจ้าคาโปซูคัตกันเลยดีกว่า เป็นเจ้าคาโปนะของรางวัลอย่างอื่นก็เป็นแบบ fix มาเลยนะครับ โอเค เราจะต้องใช้ตัวกินเนื้อนะครับ3ตัว ลงไปเจอกับตัวครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างนี้พี่ก็เดี๋ยวว่าจะเอาฝูง indoraptor เนี่ยแหละ ตอนนี้พี่ก็มีอยู่ประมาณ 9-10 ตัว ก็จัดเลยแล้วกันนะ โอเคถึงแม้จะแพ้ทางนะครับแต่ พลังของพี่ก็ค่อนข้างสูงนะของ indoraptor มา เราต้อง ลองชาร์จดูนะครับน่าจะชาร์จได้นะ ตี2แต้มยังไม่น่าเป็นไร โอเคตอนนี้มันมี2แต้ม แล้ว โอ้โหมันตี2เรานอนไหมเนี่ย โอ้โหเกือบนอนเหมือนกันนะไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราก็ขอป้องกัน2ชาร์จ1ตอนนี้เขามี2แต้ม แล้วก็ตีมา2นะ โอเค เดี๋ยวเราได้เวลาสละชีวิต indoraptor Gen 2เลยขอชาร์จ4เอาลงมาแท้งอย่างเดียวเลยนะครับ indoraptor Gen 2เลือดเยอะแต่พลังโจมตีไม่สูงมันโจมตีมา3โอเค เดี๋ยวเราก็โจมตีเลยแต้มมันไม่เหลือนะ ก็ต้องจัด น่าจะ3แต้ม แล้วก็ต้องป้องกันไว้3ชาร์จ2ไป3แต้มไป นอนเจอฝูง indoraptor ไป โอเคครับตัวที่2เจ้าเพโต มี4แล้วก็โจมตีมา4เลยนะ เข้าเราแค่1โอเค เดี๋ยวเราก็โจมตีเลย ต้อง3แต้ม แล้วก็ขอชาร์จ3ไป3แต้มไป นอนโอเค ตัวสุดท้ายก็ยังเป็นเจ้าเพโตอยู่นะครับ มี4โจมตีมา3เหลือ1ไม่เป็นไรเรายังเหลืออีก1ตัว โอเค เดี๋ยวเราก็จัดการโชว์ท่าไม้ตายเลยออกขย้ำเหยื่อ ไปย่องก่อน แล้วกระโดดขย้ำฟับ ปับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปในรอบแรกนะของการตีแพ็คเจ้าคาโปชูคัตเนาะ ใช้ฝูง indoraptor รับ DNA ม่วง50นะครับ ไปต่อกันรอบที่2อ้าวมีตัวเดียวเองนะ ใช้อินโด gen 2เนี่ยแหละ แล้วก็ gen 1ต่อรอบนี้เราใช้แค่2ตัวนะครับแต่คู่ต่อสู้มีแค่ตัวเดียว โอ้อย่างนี้ชาร์จไม่ได้ต้องป้องกันไว้ก่อนแล้วกัน มา ของเขามี2แต้ม2แต้ม ตีมา1เองนะโอเค รอบนี้เราก็ขอป้องกัน2ต่อเลย มันป้องกัน1ตอนนี้มันยังคงมี2แต้มอยู่แล้ว ตีมาแค่1อีก โอเค เราขอชาร์จหมดเลยแล้วกัน มันป้องกัน1รอบนี้มันมี3แต้มจะตีมาหมดไหมหรือว่ากักอีก1แต้ม ไม่ทำอะไรเลยโอเคเดี๋ยวเราโจมตีเลยแล้วกัน7แต้มไป เข้า6นะไม่เหลือ ไปกระโดดถ้าไม่ตายเหมือนกันนะครับทั้งเจน1เจน2ฟับ ปรับเรียบร้อย โอเครอบ2ก็ชนะไปอย่างง่ายดายนะครับใช้ indoraptor ไปแค่ตัวเดียวเองเนาะอีกตัวไม่ได้ลง รับ DNA ม่วง50ครับไปต่อกันรอบที่3กันเลย เจ้าเพชรโต3ตัวเลย เราก็ใช้เจน1 3ตัวเลยนะ มา โอเคต้อง ป้องกันก่อน เพราะเจน1มันเลือดน้อยนะครับแต่พลังโจมตีสูง โจมตีมา2นะครับแต้มหมดโอเค เดี๋ยวเราก็ขอป้องกัน2ต่อไปเลย มาตีมา2ตีมา2มาตีมา2นะครับเยี่ยมโอเครอบนี้เราก็ขอชาร์จนั่นแหละ ตอนนี้มันมี3แต้ม แล้วก็โจมตีมา3โอเคแต้มมันหมดแล้วนะ indoraptor gen 1ลงมา ก็ต้องจัดการเลย3แต้ม แล้วก็ป้องกัน3ชาร์จ1ไป3แต้มไปนอนซะ โอเคตัวที่2นะครับเจ้าเพชรโต ของเขาเพชรโตล้วนนะของพี่ก็อินโดล้วนเหมือนกันมันโจมตีมา4แต้มหมด โอเค เดี๋ยวเราก็จัดการเลย3แต้ม3แต้มแล้วก็ชาร์จไป3แต้มไป นอนซะแบบรวดเร็ว ตัวสุดท้ายจะโจมตีเท่าไหร่ก็โจมตีมาเถอะ มี4 โจมตีมา3นะครับเหลือ1ไม่เป็นไรเรายังมี indoraptor อยู่อีก1ตัว เราก็ มี6แต้มนะถ้าไม่ตายไม่ออก ก็ใส่แหละ6แต้มไป6แต้มเข้า5ไม่เหลือฟับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปทั้ง3รอบนะครับใช้ฝูง indoraptor ลงขย่ำเจ้าเพโตซูคัสของคู่ต่อสู้นะ ไปเปิดซองเจ้าคาโปซูคัสกัน ดินเอบ้วงเงินเขียวอาหารแล้วก็เจ้าคาโปซูคัสนะครับตัวระดับ super rare เนาะ ได้แต้ม JW อีก260นะครับ โอเคปลดล็อกอีกแล้วปลดล็อกมาหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ โอเค รับ DNA แดงอย่างละ20ใช้ได้เลย ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็กเจ้าคาโปซูคัสนะครับโดยพี่ ใช้ indoraptor ฝูง indoraptor นะลงทั้งหมด9ตัวเลยไปเจอกับตัวครึ่งบกครึ่งน้ำของตัวแพ็คนี้นะครับ ก็ขย่ำกินอาหารกันอย่างเมามันไปเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ